เอริกชอบเพลงไหนครับ
ชอบเพลงนี้
เพลงอะไรครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
อาราจาปานีส
My Days
อาริกิเดส
วันนี้นะคะเราจะ
เป็นสอนภาษาญี่ปุ่นครับ
วันนี้นะคะเราจะมาสอนเทคนิคการสอนภาษาญี่ปุ่นให้ลูกกันนะคะ ก็มีหลายคนถามมาเข้ามาเยอะมากเลยว่าปกติเนี่ยสอนภาษาญี่ปุ่นให้เอริกยังไง ปกติพูดภาษาอะไรกับเอริก จะมาเล่าให้ฟังนิดนึงปกติเนี่ยตั้งแต่เอริกเกิดมาเนี่ยมายก็พูดภาษาไทยกับเอริกล้วนๆเลย แล้วก็ภาษาอื่นเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้สอนอะไรสักเท่าไหร่ เพิ่งจะมาเริ่มสอนเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะ เพราะตอนแรกเนี่ยรู้สึกอยากให้เขาอะได้ภาษาไทยให้แข็งก่อน เห็นว่าเอ้ยเอริกพูดภาษาไทยคล่องขึ้นแต่งประโยคพูดเป็นประโยคได้แล้ว ก็เลยคิดว่าเราจะเริ่มสอนภาษาญี่ปุ่นให้เอริกดูดีไหมนะแต่ว่าถึงบอกว่าสอนก็ตามเนี่ยไม่ได้มานั่งสอนแบบผู้ใหญ่แบบโอ้ยมาเรียนคิรากานะคาตากานะมานั่งท่องคันจิอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่นะคะ สอนแบบธรรมชาติสอนแบบเล่นมากกว่าเอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูเลยดีกว่าว่าเทคนิคการสอนภาษาญี่ปุ่นของไมค์เนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อแรกอ่านหนังสือภาษาญี่ปุ่นให้ฟังทุกวัน หนังสือภาษาญี่ปุ่นคืออะไรนะคะ คือนิทานหนังสือภาพสำหรับเด็กนี่เองนะคะ ไม่ใช่หนังสือพวกแบบมินนาโนนิฮงโกหรือหนังสือเรียนอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ซื้อหนังสือญี่ปุ่น อย่างหนังสืออย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยหนังสือภาพ มานั่งเปิดให้เขาดู ซึ่งไม่เน้นว่ามีตัวอักษรเยอะ เน้นภาพแล้วก็มีคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นอย่างนี้นะคะ ให้เขาดูแล้วก็อ่านให้ฟังแรกๆเนี่ยเอริกก็ไม่สนใจหรอกมองไปมองมาทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องสนใจทำวนไป แรกๆเนี่ยเขาก็ไม่ฟังหรอกเป็นเรื่องปกติค่ะไม่ต้องตกใจนะคะ จนเขามาสนใจเองว่าเขาอยากให้แม่เล่นด้วย อยากมีส่วนร่วมรู้สึกเฮ้ยแม่ดูอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพอโตขึ้นเนี่ยเดี๋ยวนี้คือเอริกเนี่ยหยิบหนังสือทุกคืนทุกวันเนี่ยหยิบมาให้อ่านเองเลย
これなに
どれこれカニ
これ
カニさんだよ。
これなに
どれ
どれ
これはエビ。そうだね。魚がいっぱい。
魚。
そうだね。何色？
何色？緑。
ข้อสองทีนี้เราอ่านหนังสือให้ฟังแล้วใช่ไหมคะ เวลาอ่านหนังสือเนี่ยเราก็ต้องอ่านช้าๆ ชัดๆ ไม่ต้องอ่านเร็วเพราะว่าเด็กฟังไม่ทัน อ่านช้าๆ ชัดๆ ซ้ำๆパンダ
パンダ。
トラโอ้กวยคือสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเบื่อ อ่านอีกแล้วช้าๆง่วงนอนแบบโอ๊ยอ่านอีกแล้วทุกๆวันอ่านเหมือนเดิมประโยคเดิมๆแต่สำหรับเด็กเนี่ยแต่ละวันของเขาเนี่ยเขามีพัฒนาพัฒนาการโตขึ้น วันนี้เขาดูหนังสือเล่มนี้เขาอาจจะรู้สึกอย่างนี้พรุ่งนี้รู้สึกอีกวันหนึ่งนะคะ ก็อันนี้มายเคยได้ยินจากคุณหมอมา ข้อสามนะคะ เริ่มจากคำศัพท์หมวดง่ายๆก่อน อาจจะเริ่มเป็นหมวดหมวดเช่น อาจจะเป็นหมวดผลไม้ก่อนหมวดผักหมวดสีเราอาจจะดูด้วยก็ได้ว่าลูกมีความชอบอะไรนะคะ ก็อาจจะเป็นคำง่ายๆสั้นๆ อย่างเอริกเนี่ยตอนแรกๆมายก็อ่านหมวดผักผลไม้ก่อนแต่ก็ดูไม่ค่อยสนใจอะนะこれは桃これはマンゴーこれはバナナバナナはどこかな違うよ。正解バナナ。これはバナナ。หลังจากนั้นเนี่ยพอเห็นหมวดรถโหชอบมาก เรียกให้อ่านตลอดเลยนะคะมายก็ไปซื้อหนังสือเกี่ยวกับหมวดรถหรือ flashcard รถเนี่ยมาอ่านให้ฟังบ่อยๆนะ อ่านซ้ำๆชอบมากจำได้หมดเลย บางคำเนี่ยมายไม่รู้เลยภาษาไทยเรียกอะไรก็มาเรียนรู้พร้อมเอริกนี่แหละ
黄色いの
白バイこれは何？
消防車、消防車、消防車、消防車。これなに？
どれ？
なれ？
これ？
これ？
これトラック。
これなに？
これはミキサー車。สี่เปิดเพลงหรือร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นให้ลูกฟังค่ะ乗り物集まれいろんな車อันนี้เนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะ จนถึงตอนนี้โตขึ้นมาก็ยังทำอยู่นะ คือเอริกเนี่ยแรกๆเขาก็ฟังนะยังร้องไม่ได้พูดไม่ได้แต่มันซึมซับตอนประมาณสักขวบกว่าๆนี่แหละเอริกเริ่มฮัมเพลงได้แล้วแต่ยังพูดไม่ได้
消防車、
消防車火を消す消防車ตอนนี้นี่เอริกร้องได้เลยเพลงญี่ปุ่นนะเพลงที่ชอบมากเพลงฮาตาราคุโนริโมโนะร้องทุกวันเลย
もの集まれによ音楽まどんどんとこれはたやすま。
ก็สามารถที่จะไปหาเพลงเนี่ยตาม YouTube หรืออินเทอร์เน็ตเพลงเด็กๆก็ได้นะเยอะแยะเลยหรือบางคนก็จะซื้อหนังสือเพลงมาเอริกชอบเพลงไหนครับ
ชอบเพลงนี้
เพลงอะไรครับ
อีนี่
อินุมิเซเตะเล่มนี้นะคะเป็นเล่มโปรดของเอริกมากเลยตั้งแต่แรกเกิดโอ้โหกดตลอดเลยจนถึงตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ข้อที่ห้านะคะก็คือเริ่มพูดภาษาญี่ปุ่นง่ายๆกับลูกวันละนิดวันละนิดนะคะอันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปยัดเยียดก็ได้คือค่อยๆทีละนิดทีละนิดอย่างของไมค์อาจจะเริ่มจากไอซัตจือหรือการทักทายก่อนใช่ไหมพอตอนเช้ามาเนี่ยก็พูดโอไฮโอแน่นอนแหละตอนแรกเนี่ยลูกก็จะตอบเป็นภาษาไทยกลับมาใช่ไหมคะแต่เราก็มุชิไม่สนใจคือเขาตอบไทยกลับมาเราตอบญี่ปุ่นกลับไปเดี๋ยวพอตอนหลังๆเนี่ยเขาก็จะชินแล้วก็ตอบเป็นภาษาญี่ปุ่นกลับมาเองนะคะ朝起きたら何と言う
おはよう。
おはよう。寝るとき何と言う
おやすみ。
じゃあ起きて起きてエリ起きて起きたら何と言う
おはよう。
おはようございます。ね。消防車見せて。ほら見せて。見せて。ありがとう。ข้อที่หกนะคะ อันนี้แนะนำหลังสองขวบขึ้นไปนะคะ หรือว่าสามขวบก็ได้นะ ให้ดูอนิเมะเด็กๆเป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ก็ต้องอยู่ในภายใต้การดูแลของผู้ปกครองด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเนื้อหาการ์ตูนแล้วก็ ควบคุมเวลาด้วยอย่างของไมค์เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มให้เอริกเนี่ยดูด้วยละแต่ว่าไมค์จะนั่งดูกับเอริกทุกครั้งแล้วก็จะควบคุมเวลาด้วยว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่ให้เกินครึ่งชั่วโมงมีครั้งหนึ่งเอริกดูแล้วเพลินใช่ไหมพอไมค์ปิดทีวีเขาร้องไห้ก็ไม่สนเลยค่ะไมค์ก็ปิดเพราะว่าไม่อยากให้เขาติดมือถือติดทีวีเราก็ต้องควบคุมเพราะว่าหลังๆเขารู้แล้วพอไมค์ปิดทีวีก็เลิกร้องแล้วแล้วก็ค่อยๆสอดแทรกอย่างเช่นว่าถ้าเขาอยากให้เปิดทีวีอาจจะต้องพูดว่ายังไงเช่นเทเลบิสเกเต
テレビつけて。
เอ๊ะนั่นดัตเต
テレビつけて。テレビつけて。
テレビつけてつけないよถ้าไม่พูดภาษาญี่ปุ่นก็จะไม่เปิดให้เป็นต้นเวลาดูอนิเมะญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของคำศัพท์แล้วก็สนุกด้วยสำหรับการ์ตูนหรืออนิเมะแนะนำนะคะก็คิดว่าหลายๆคนอยากจะรู้ใช่ไหมว่าดูเรื่องไหนดีก็เด็กๆนะคะส่วนใหญ่จะชอบอังปังแมนแต่ว่ามันหาดูยากเพราะว่าติดลิขสิทธิ์ใน YouTube เนี่ยไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่มายให้เอริกดูแล้วเขาชอบมากเลยก็จะเป็นเรื่องชิมาจิโร่เสือน้อยนะคะชอบมากเลยนะมันก็จะมีทั้งแบบเป็นเอ่อการ์ตูนก็มีหรือเป็นคนก็มีก็จะสอนในเรื่องของชีวิตประจำวันเช่นการแปรงฟันไปเข้าห้องน้ำเองเลิกแพมเพิร์สอย่างนี้นะคะแล้วเพลงมันก็น่ารักคำศัพท์ก็ง่ายแนะนำเลยเรื่องชิมาจิโร่แล้วก็ถ้าลูกโตขึ้นอีกนิดนึงมาก็คิดว่าอาจจะลองให้ดูเรื่องโดราเอมอนเพราะว่าชอบเรื่องนี้แล้วก็มันมีคำศัพท์หลายๆคำด้วยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะที่สำคัญนะคะเวลาดูการ์ตูนเราก็ต้องบอกให้ลูกเนี่ยเปิดไฟแล้วก็ดูทีวีห่างๆไม่อย่างนั้นสายตาจะเสียนะคะเทคนิคที่เจ็ดนะคะของมายก็คือแปะโปสเตอร์รูปต่างๆตัวอักษรฮิรากานะตามกำแพงต่างๆตามบ้านเพื่อให้ลูกเห็นนี่นะคะก็เป็นโปสเตอร์ที่มายซื้อนะที่ร้านร้อยเยนเท่านั้นเองนะไม่พอในห้องน้ำก็มีเหมือนกันอันนี้เป็นแบบกันน้ำซื้อที่ร้านร้อยเยนเหมือนกันดีงามมากเลย
あれ、ピア、ピア。
เปียกไหนอันนี้อะไรครับ
う、
อุ
うてん、うてんちゅ。
อุจิวะอันนี้ไม่ได้ซีเรียสมากนะคะพอดีว่ามายไปญี่ปุ่นแล้วไปร้านร้อยเยนแล้วเห็นมันถูกก็เลยซื้อมาแปะก่อนอาจจะเร็วไปนิดนึงสำหรับทารกหรือเด็กเล็กนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเครื่องประดับบ้านแล้วกันก็แปะแปะไว้ทีเนี้ยเวลาไปอาบน้ำเนี่ยเอริกเห็นนะก็จะชอบชี้ถามว่านี่อะไรนี่อะไรมายก็จะสอนเขาไปด้วยในตัวเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งที่แม่สามารถเล่นกับลูกได้นะคะเทคนิคที่แปดของมายนะคะอันนี้แค่แนะนำนะคะสำหรับใครที่มีกำลังการซื้อหรือสามารถหาซื้อของได้ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นนะคะอันนี้ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอันนี้คือของมายเนี่ยบางทีก็ซื้อของเล่นมือสองหรืออะไรอย่างงี้ด้วยเหมือนกันนะที่เป็นของเล่นที่มันมีเสียงภาษาญี่ปุ่นน่ะอย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมคะก็พอเปิดเนี่ยมันก็จะมีแบบ
一緒にお出かけしよう。
อิชนิโอเดคาเคชิโอแล้วพอมันวางเสร็จก็จะมีเสียงภาษาญี่ปุ่น
お母さん、こ
บุตาซังคอนนิจิวะก็จะทำให้ลูกเนี่ยเล่นบ่อยๆแล้วเขาก็จะได้ยินเองอัตโนมัติได้ยินซ้ำๆซ้ำๆแล้วเขาก็พูดตามค่ะแล้วก็จำได้แล้วก็ได้สำเนียงที่ถูกต้องด้วยเพราะว่าของเล่นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นเจ้าของภาษาพูดใช่ไหมแต่ว่าก็อย่าซื้อที่ advance มากไม่จำเป็นซื้อแบบง่ายๆพูดคำศัพท์ง่ายๆเพราะว่าถ้าเกิดมัน advance หรือยากไปเนี่ยเด็กฟังก็ฟังไม่ออกอย่างอันเนี้ยง่ายๆบุตาซังหมูใช่ไหมคอนนิจิวะมันง่ายพวกเนี้ยก็พอเขาเริ่มพูดได้แล้วเราก็ค่อยๆขยับขยับเลเวลไปเอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนี่ก็เป็นแปดเทคนิคนะคะที่มายแนะนำมาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่อยากจะฝึกให้ลูกพูดภาษาญี่ปุ่นได้โดยธรรมชาติคนที่เป็นแม่เองเนี่ยก็สามารถทบทวนและเรียนไปด้วยไปพร้อมๆกับลูกได้นะคะใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำคลิปดีๆอีกนะคะสวัสดีว่ามาตาเน่ตื่นเต้นไหมเด็กตื่นเต้น
A apple.
เอริคครับสีปาเซ่โอ้
野菜食べれますよ。
อันนี้นมนี่ก็
ไม่กลับ